ครับสวัสดีตอนเช้าครับท่านคณะวิทยากรครับ ท่านคณะครูและคณะนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีของนักเรียนหินโงมพิทยาคมทุกคนนะครับที่ ได้รับโอกาสดีจากทาง สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ตั้งใจนะครับเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์จาก คณะวิทยากรโดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลทีมชาตินะครับที่มา วันนี้
นี่เป็นจังหวัดที่ 20 เราจัดโครงการมา 22 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี 2552 นะครับ น้องๆหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ มีด้วยเหรอสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำไมต้องมี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ นิสัยคนไทยแต่ไหนแต่ไรมาอิจฉาริษยาเป็นอันดับหนึ่ง นะประเทศไทยเราถึงไม่ไปไหนเลย กรุงแตกสองครั้ง ไม่ใช่เพราะข้าศึก ดูสายโลหิตไหม เพราะคนไทยด้วยกัน รัชกาลที่ 6 จบจากประเทศอังกฤษเป็นกษัตริย์สยามพระองค์แรกที่จบจากต่างประเทศทรงศึกษาอยู่ที่อังกฤษ 15 ปี โรงเรียนในต่างประเทศเนี่ยเขาเน้นวิชาพละศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง วิชาการเป็นอันดับสอง ทำไมเขาเน้นกีฬารู้ไหมครับ รัชกาลที่ 6 เขียนเอาไว้ว่า คนที่จะรับราชการกับฉันได้ กายวาจาใจต้องแสดงออกในสนาม สนามที่นี้คือ สนามแข่งขันกีฬาไม่จำเป็นต้องเป็นฟุตบอล คนนี้ใจร้อนใจเย็นเล่ห์เหลี่ยมฉลาด ทำงานแต่ละด้านแต่ถ้าคนไหนไม่เป็นนักกีฬาห้ามนำเข้ารับราชการ กายวาจาใจเราไม่รู้บทพระราชนิพนธ์ต่างๆของรัชกาลที่ 6 เน้นเรื่องความสามัคคีครับ พระองค์บอกฟุตบอลนี่แหละจะทำให้คนไทยสามัคคี พอขึ้นครองราชย์ในปี 2458 ยุคพระองค์ท่านเรียกว่า ยุคทองของฟุตบอลเมืองสยาม ถ้วยรางวัลทำด้วยทองคำแท้ ถ้วยใบหนึ่งในประวัติศาสตร์ยังอยู่ที่โรงเรียนนายเรือ มีอยู่ครั้งหนึ่งฟุตบอลภาค 7ที่หัวหิน รัชกาลที่ 9 ทอดพระเนตรฟุตบอล ปรากฏว่าพายุมา เมื่อก่อนจะเป็นเต็นท์ ผ้าใบ เห็นฟ้ารัชกาลที่ 10 พระเทพนั่งใช่ไหมครับ ฝนตกหนักมาก ฟุตบอลยังไม่จบ พายุมา ราชองครักษ์บอกพระองค์ท่านว่าให้เสด็จกลับ ผู้ตัดสินก็ยุติการแข่งขันให้เสด็จกลับ พระองค์บอกว่า ฉันจะทอดพระเนตรจนกว่าฟุตบอลจะจบ เรื่องนี้อยู่ในบันทึกของนักฟุตบอลรุ่นนั้นๆ ซึ่งเขียนในหนังสืองานศพหรือประวัติตัวเองว่า ภูมิใจมากที่ได้เล่นฟุตบอลต่อพระพักตร์พระองค์ท่าน และพระองค์ท่าน ตัวเปียกเหมือนพวกผม เรื่องแบบนี้เรารู้ไหม ไม่รู้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอก ชาติที่เจริญ ทุกชาติที่เจริญต้องมีความเป็นชาตินิยม ชาตินิยมคืออะไร รักชาติรักประเทศ ตอนนี้เรารักอะไรอ่ะ ถามตัวเองก่อนเรารักอะไร หลายคนบอกรักตัวเองก็ถูก พอรักตัวเองแล้วรักอะไรบ้าง รักแมนยู รักลิเวอร์พูล ทีมชาติไทยล่ะ โอ้ยังไม่ว่างไปดู แล้วเราก็มาว่ากันเมื่อไหร่ไทยจะไปฟุตบอลโลก ถามตัวเองก่อนครับว่า เคยนั่งรถเป็น100 กิโล เคยลงเรืออีกชั่วโมงนึง เคยไปต่อแถวตีตั๋ว แล้วเข้าไปนั่งในอัฒจันทร์ แล้วเชียร์ทีมชาติตัวเองบ้างไหม ตี 2 ตี 3แหกที่ตาดูบอลอังกฤษ คนแรกเดี๋ยวผมขอเรียนนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านขึ้นมาบนเวทีนะครับ ตบมือให้ท่านด้วยนะครับ ท่านนาวาตรีสมชายปูผ้า อีกท่านหนึ่ง ท่านชัยรัตน์สิทธิกุลครับ ครับ
ในอดีตที่อาจารย์เล่นเนี่ย มันใช้คำว่าสมัครเล่น แต่ตอนนี้มันเป็น professional ก็คือเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นในเรื่องความเป็นอาชีพต้องมีความแตกต่างกันแน่ ในอดีตที่อาจารย์เล่นก็คือ เรามุ่งหวังชื่อเสียง สิ่งที่จะได้จากชื่อเสียงก็คืออาจจะได้เป็นเรื่องของงานที่จะเข้าได้ทำงาน แต่เรื่องในเรื่องของรายได้เนี่ยมันแทบจะไม่เกิด แต่มันมีความหมายสำหรับ ในตรงที่เป้าหมาย มันลึกซึ้งกว่าคือเรารักสโมสร แต่ณตอนนี้ หนึ่งคนอาจจะเล่นถึง 4-5 สโมสร เพราะว่าเรื่องใช้เงินแต่มันก็เป็นส่วนที่ดีคือความเป็นอาชีพถ้าใครเล่นแล้ว มีสิทธิ์รวย มีสิทธิ์ช่วยพ่อแม่ อันนี้ไม่เถียง ในอดีตที่สมัยเล่นสมัครเล่นเนี่ย โค้ชจะมาอบรมทุกวันเลยพวกเราอย่ากินเหล้าอย่าดูดบุหรี่นะ แต่ อาชีพไม่มีการสอนไม่มีการบอก มีแต่ว่าคุณลงเล่นคุณฟอร์มตกเมื่อไหร่คุณบาดเจ็บเมื่อไหร่คุณจบคุณอาจจะถูกไปให้ยืมตัวหรือขายตัวออกไป แต่เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น ทำไมที่อาจารย์พูดว่าวินัยก็คือ เวลาการนัดหมายการลงซ้อมความขยันมันจะเป็นรายละเอียดหมด จะแตกต่างกับสมัครเล่นแล้ว นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็แนะไว้ เป็นหลักเลยว่าควรจะอยู่ในสมองไว้เลยว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกว่า ไม่มีใครที่จะมาคอยควบคุมตัวของเราเองแล้วเราต้องทำตัวเราเอง แล้วก็พัฒนาด้วยตัวเราเองแข่งให้เป็น1 ใน 11ให้ได้โบนัส แม้กระทั่งโบนัสในการชนะคุณเป็นตัวจริง1 ใน 11คนละ ถ้าเปรียบเทียบเงินคนละราคา ตัวสำรองก็อีกสัดส่วนหนึ่ง ตัวสำรองที่มีรายชื่อไม่ได้ลงก็อีกสัดส่วนหนึ่ง นะครับมันก็เป็นภาพรวมในลักษณะนี้ นะก็เอาเรื่องหลักๆแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชัยรัตน์สิทธิกุลนะครับ ก็เกิดในกรุงเทพครับ นะอยู่บางซื่อตอนนี้อยู่บางนา ผมบางซื่อ ถ้าสมัยก่อนนั่นไกลกันมากนะครับ จากบางซื่อไปบางนา ยังไม่มีรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ เตะบอลตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ จนได้เล่นติดบอลโรงเรียนก็ไปแข่งที่สนามหลวง ตอนนั้นก็ใช้วัดส่วนสูงเอา 145 นะครับ เป็นรุ่นจิ๋วแล้วก็ขึ้นมารุ่นเล็กก็ 155 ขึ้นมารุ่นกลางก็ 165 เห็นรุ่นพี่ๆเล่นบอลกันที่สนามศุภก็คือพวกทีมชาติ ผมเข้าไปดูบอลตั้งแต่สัก10 กว่าขวบแล้ว เข้าไปรอสนามฟุตบอลอย่างนี้ก็เห็นเขาเล่น ก็มีความใฝ่ฝันเหมือนกัน แต่เมื่อก่อน กว่าจะเล่นขึ้นมาถึงอย่างนี้ก็ถือว่ายากนะครับ ก็ยังนึกอยู่ ก็เอ้ยเราเล่นมาอย่างนี้ ทั้งที่ตอนนั้นผมก็ยังเหมือนแบบนักเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คงรุ่นหลานผมแล้วครับ เพราะว่าผมสองคนก็อายุ 59 แล้ว นะ ก็ยังพอเล่นกีตาร์ด้วยเล่นดนตรีอะไรไปด้วย ก็ยังนึกขนาดเรายังเตะบอลไม่จริงจังยังได้เล่นไปกีฬาสี ยังได้ <coughs> ถึงระดับรองศาสนาหัวหน้า ก็เลย กีตาร์ดนตรีก็เลยหยุดพักเล่น ทีนี้ กลับเข้ามาก็ทีมสโมสรไทยประดิษฐ์ ได้ขึ้นถ้วยขอต่ายขึ้นมาจากถ้วยงอถ้วยคออะไรนะ ผมก็มาเล่นกับทีมไทยประดิษฐ์คืออู่รถเมล์ของรถเมล์ในกรุงเทพฝั่งธนนะครับ ก็มาเล่นช่วงนั้นผมก็ยิงได้ทำประตูได้เยอะ จนมีชื่อได้คัดทีมชาติและถ้วยขอ แล้วพอประกาศออกมาก็ได้ติดไป นะครับผมเชื่อว่าโรงเรียนเนี่ยผมเห็นตัวเท่านี้อายุเท่านี้ นะครับ ต้องเตะฟุตบอลเป็นแล้วล่ะแต่ทีนี้เตะให้ถูกวิธี ทำยังไง เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันว่าประมาณไหนนะครับ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจฝึก นะครับไม่ใช่น้องๆนะพวกหลานๆแล้ว นะผู้หญิงก็เตะได้ผู้หญิงก็เตะบอลได้นะครับ เราผู้หญิงยังได้ไปบอลโลกเลย ทีแรกไทยไม่เคยเล่น นะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายยังไงเราฝึกกันนะครับขอบคุณน้องๆมากครับ เบน เบนไปทางนี้ครูเบนทางนี้ ไปทางนี้
เรามารวมสร้างฝันเป็นจริงยิ่งใหญ่ เราจะมุ่งก้าวไปให้ถึงดวงดาว สู่เส้นทางแห่งชัยชนะร่างพราว เป็นหนึ่งแห่งดาวลูกหนังดังฝัน ทีมชาติไทยเราพร้อมนำชัยครอบครอง ทีมชาติไทยทั้งพ้องหล่อหลอมใจพลัน ทีมชาติไทยสู้ยิบตาพร้อมประจัน ทีมชาติไทยสร้างฝันเป็นจริงยิ่งยง บุกเข้าไป รุกเข้าไปสู้ด้วยใจของนักกีฬาธงชาติไทยปลิวสวัยทีมชาติไทยรวมใจมั่นคงรวมพลังรวมศรัทธานำชัยมาสมใจจำนงทีมชาติไทยยังยืนยงยิ่งใหญ่ยืดยาว บุกเข้าไป รุกเข้าไปสู้ด้วยใจของนักกีฬาธงชาติไทยปลิวสวัยทีมชาติไทยรวมใจมั่นคงรวมพลังรวมศรัทธานำชัยมาสมใจจำนงทีมชาติไทยยังยืนยงยิ่งใหญ่ยืดยาว เรามารวมสร้างฝันเป็นจริงยิ่งใหญ่ ทีมชาติไทยก้าวไปให้ถึงดวงดาว สู่เส้นทางแห่งชัยชนะเพลิดเพลา เป็นหนึ่งแห่งดาวลูกหนังดังฝัน ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งแห่งดาวลูกหนังนิรันดร์
ครูก็มีความยินดีมากนะที่ได้มาสอนนักเรียน หินโงมพิทยานี่นะครับ มีความตั้งใจฝึก นะครับอยากเห็น นักเรียนได้เล่นบอลไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆ จนเราเก่งสามารถเข้าไปเล่นในตัวจังหวัดได้เข้าไปเล่นกรุงเทพได้ไปติด เป็นเยาวชนอะไรได้เป็นนักเรียนไทยขึ้นไปทีมชาติได้นะแต่คนเราฝึกได้ครับครูสองคนที่จริงไม่ได้เก่งเลยนะในทีมชาติแต่เรา เล่นเป็นทีมสโมสรเล็กๆแต่เราก็ไปติดทีมชาติได้ไปเล่นกับทีมที่เขาสโมสรใหญ่ๆดังๆ ก็มีเพื่อนรู้จักกันอย่างนั้นก็หวังว่านักเรียน นะคงทำได้บ้างนะครับ
รู้สึกดีใจที่ลูกเรา
มุ่งมั่นในการฝึก อาจารย์เห็นว่าเปอร์เซ็นต์สูง แต่ที่ว่าห้ามไม่หัวเราะอะไรเนี่ยมันก็ฝืนไม่ได้หรอกคืออาจารย์เข้าใจ แต่เราก็ต้องมีมุมนิดนึงว่าเฮ้ย เอาจริงไม่ว่าอาจารย์ไปสอน academy ที่ไหนก็เจอคุยอย่างนี้แต่ก็ต้องปามเราไปปล่อยเฉยๆแล้วมันดู มันเหมือนพวกเราจะไม่มีวินัยในการฝึกสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณพวกเราที่ให้ความตั้งใจในการฝึกโอเคไหม โอเคค่ะ ขอบคุณมากครับ
การมีวินัยคือนักเรียนจะต้อง ฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำนะครับจนนักเรียนเกิดทักษะนะครับเมื่อมีความทักษะมีความชำนาญ ในการครองบอลในการ ยิงประตูในการอะไรก็จะทำให้นักเรียนมีอนาคตทางด้านนักกีฬาฟุตบอลที่ดีนะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ทาง คณะวิทยากรได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะวิทยากรนะครับเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับท่านคงจะคิดถึงนักเรียนโรงเรียนหินโงมพิทยาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์ลาได้สง อายุ 15 ปี ชั้นม.5 โรงเรียนหินโงมพิทยาคม วันนี้รู้สึกดีใจ มากครับที่ได้รับรองเท้า ครับ ก็ ขอบคุณอาจารย์ที่มาฝึกสอน รู้สึก ซาบซึ้งมากครับ ขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยไนกี้แกรนด์สปอร์ตขอบคุณครับ
ครับผมนายฮิติเพชรภูมิชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหินงมพิทยาคม ก็รู้สึก ดีใจที่มา บริษัทไนกี้มามอบรองเท้าให้กับผม และผมจะนำรองเท้านี้ไปฝึกฝนและ จะนำความสำเร็จมา ให้ตัวผมให้ได้ครับ และขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคม ประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยไนกี้แกรนด์สปอร์ตขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิมิตศักดิ์เทพศรีเมือง อายุ 15 ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหินโงมพิทยาคม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทาง สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้มาอบรมเรื่อง การฝึกทักษะฟุตบอลต่างๆ ให้ได้มีความรู้และ สามารถนำไปใช้ ในอนาคตได้ ขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทย ไนกี้ แกรนด์สปอร์ต ขอขอบคุณครับ
ผมนายนุชาอินทรสูตรผู้อำนวยการโรงเรียนหินโงมพิทยาคม วันนี้นะครับมีความยินดีและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ทาง สมาคม ประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ให้โอกาส มาทำการ ฝึกทักษะ ฟุตบอลให้กับนักเรียนโรงเรียนหินโงมพิทยาคมนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ได้นำ ของ ที่ระลึกเป็นพวกอุปกรณ์กีฬาพวกเสื้อกีฬามามอบให้กับนักเรียนซึ่งโรงเรียนเราก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กและก็เป็นโรงเรียนประจำตำบลและการนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีของนักเรียนนะครับเท่าที่สังเกตดูตั้งแต่เช้า พิธีเปิดนักเรียนก็ให้ความสนใจและก็ในห่วงที่มีการ ฝึกทักษะทางด้านปฏิบัตินักเรียนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะครับวันนี้นะครับ ทาง คณะ ครูนักเรียนโรงเรียนหินโงมพิทยาคมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ให้การสนับสนุนนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแกรนด์สปอร์ตไนกี้ และก็สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มา จัดกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนหินโงมพิทยาคมในวันนี้และก็นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังต้องฝากขอบคุณไปยัง นักกีฬาอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาตินะครับท่านนาวาอากาศตรีสมชายปูผ้าและก็ท่านชัยรัตน์สิทธิกุลนะครับและก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องขอขอบคุณท่านจิรัตน์จันทเสนนะครับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ผมนายชัยรัตน์สิทธิกุลครับ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย นะครับ ก็ เล่น กีฬาเขต10นะครับอยู่2ปี นะครับได้รองดาวซัลโว2ปี นะครับครั้งที่13ที่ลำปางและปัตตานีแล้วก็มาย้าย กลับมาเล่นราชตินามัยถ้วยงอก็ได้แชมป์ประเภทถ้วยงอแล้วก็มาเล่นไทยประดิษฐ์ถ้วยขอได้เข้า4ทีม แล้วก็ได้ขึ้นมาเล่นถ้วยกอไทยประดิษฐ์ต่อมีชื่อเรียกติดทีมชาตินะครับ ก็ติดทีมชาติปี 2525 นะครับติดไป6ทัวร์นาเมนต์ ก็คือไปบังคลาเทศครั้งแรก แล้วไปกลับมาไปเนปาลกับพวกปิยพงศ์ครับพวกฐานอากาศก็คือเอาทีมที่ตกรอบแรกไปผมเล่นไทยประดิษฐ์ก็ได้ไปคนเดียว นอกนั้นเป็นตัวยืนของฐานอากาศก็ 8-9 คน กลับมาก็มาบังคลาเทศอีกปี แล้วก็ไป เมอร์เดกาประเทศมาเลเซียนะครับ เป็นรุ่นเฉลิมวุฒิวิสูตรณรงค์อารายุทธวิราชนะครับแล้วก็ไปเมอร์ไลออนสิงคโปร์แล้วกลับมาก็ไปบรูไนเกมครั้งสุดท้ายปีบรูไนเกมนะครับก็ดีใจที่ได้เล่นกับพี่ดาวยศดาราด้วยนะครับพี่ทวีวัฒน์อัครเสลา พี่วิสูตรวิชายาพี่สมภพวรรณโกนะครับพี่สุทธิพงศ์โกษากุลสุรพลบุญญาวิวัฒน์นี่ถือเป็นรุ่นพี่ผมหมดครับ ก็เราเป็นครั้งสุดท้ายได้เล่นกับพวกพี่ๆมาทำสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนี่นะครับ ก็ มีความยินดีและมีเกียรติเป็นอย่างยิ่งผมได้ออกมาสอนเด็กๆธรรมดาผมก็สอนเด็กอยู่ไปประจำอยู่ครับไปทั่วประเทศก็คือ เอาอุปกรณ์กีฬาไปให้เด็กตามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับและยินดีได้มากับสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะครับ ได้ร่วมเดินทางมาครั้งนี้และหวังว่าครั้งต่อไปคงได้ร่วมงานกันอีกครับมีเหมือนมีความสุขด้วยครับที่เราได้ทำงานที่เราชอบครับเด็กๆที่ได้สอนมีความตั้งใจที่เล่นฟุตบอลดีครับ สอนยิ่งอากาศทางนี้ดีเลยนะครับในวันนี้ ได้สนุกเลยครับ ก็หวังว่าเด็กคงพัฒนาขึ้นไปได้เล่น เยาวชนในระดับชาติได้บ้างนะครับอยู่ที่ตัวของเด็กเองด้วยนะครับ ครับหมั่นฝึกซ้อมไป นะครับคิดว่าสักวันคงต้องได้เล่นได้ถึงจุดฝันตรงนั้นนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เป็นหนึ่งแห่งดาวลูกหนังนิรันดร์